ขอเสียงชาวร็อกหน่อยแล้ว Woo! One, two, three, four.
Feeling เต็มๆเลยครับ feeling เต็มๆเลย
ชีวิตบางคนดิ้นรนไม่เจอคำว่าพอดีที่มีก็ดูว่าน้อยอะไรได้มาก็ยังไม่เคยพอใจ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขันแข่งแย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร แต่ฉันมีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้ให้ทรมานหวั่นไหว ฉันมั่นคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
ชีวิตบางคนดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดีเพราะมัวแต่มองที่ไม่ไกลไม่เคยจะลองค้นหาข้างกาย
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งขัน แย่งชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร ก็บังเอิญว่าฉัน
มีเธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ได้ให้ทรมานหวั่นไหว
มันคงกว่าเดิม
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข
ทุกวันแค่มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ ขอนแก่นช่วยกัน แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ฉันเป็นอย่างนั้นกำลังแข่งกัน แข่งกันชิงกันไป แต่เหตุที่ฉันไม่เป็นอย่างใคร ก็บังเอิญว่า ที่เธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไร ไม่ได้ไม่ทรมานหวั่นไหวไม่หยุด และมันคงกว่าเดิม ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอ ก็รู้ว่าความต้องการหมดแล้วไม่มีไม่ต้องทะเยอทะยานแค่นี้ก็สุข ทุกวันก็มีเธอฉันยังไงก็เพียงพอ
โอเคคราวนี้กับ ซันนี่ครับ เสียงมอนิเตอร์ได้ยินชัดเจนไหมครับได้ยินชัดเจนดีมากเลย
ครับ ครับ
โอเค จบเพลงนะครับ dialogue ร่วมกัน แล้วก็ซันนี่ก็ move out ฝั่งฝั่ง A นะฮะ dialogue ร่วมกับพี่ซันนี่
แม่ไม่อยู่
แล้วก็พี่ซันนี่ก็อยู่บนเวทีอยู่แล้ว โยนเข้าซิงเกิลของตัวเองครับ
ตึ๊บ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 ขอบคุณแล้วก็ขอฝาก
พี่ซันนี่ไว้
พี่ซันนี่ไว้ด้วยนะครับครับคัรับครับขอบคุณมากที่เข้ามาแจมกันนะครับ
คร บ
บ๊ายบาย
โอเคซันนี่ซันนี่เราลงขวามือ